จะมีรอยอีกบอกมา ตรงไหนที่มันเป็นรูไม้นะคะ เราก็ไม่ต้องไปปิดนะ ปิดเฉพาะที่แบบมันจะเป็นรอยนะ ในอนาคตเนี้ย เวลาเราใส่เคสมันก็ปิดอยู่ละ มันก็ไม่เห็นหรอกไอ้พวกนี้ ตอนนี้มงติดฟิล์มกระจกอะไรให้ GoPro เรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Freemong Channel นะคะ วันนี้นะคะมองก็มีของเล่นมาเล่นอีกแล้วนะคะ ก็คืออย่างที่ไม่มีใครรู้นะคะ <laughs> ว่ามองอ่ะซื้อ GoPro มาใหม่ แล้ว GoPro มันเป็นสีดำโดยส่วนตัวแล้วไม่ค่อยชอบสีดำนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเคสมันชอบกัดไอ้ GoPro นี้ค่ะมองก็เลยเอาเล็บของมองเนี่ยฉีกออกมาเพื่อแปะ GoPro ของมอง แล้วมองก็เห็นว่ามันเข้าท่า มันน่าจะติดได้ทั้งอันเลยนะเงี้ยเดี๋ยวก่อนนะ ตอนเนี้ยมันแกะไปได้ เนี่ยเห็นไหม แค่แกะออกเนี้ยมันก็จะพังแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย อันนี้มันก็จะพังแล้วอ่ะ ถ้าเป็นเคสของเรามันก็คือแบบมันต้องยุ่ยแน่ๆเลยอ่ะ
เราต้องรักษาดูแลมัน ถึงมันจะเป็นมือสอง
แล้วมองก็จะทำเขาเรียกว่าโดยการติดสติกเกอร์ โดยการที่เราเอาเล็บใช่ไหมมองคิดมาว่ามันต้องใช้เล็บ มองจะเลือกเป็นลายของมัน ซึ่งแม่ว่าลายไหนดี
ลายไอ้นี่มันแกตาเดียว มินเนี่ยนเหรอ ที่ลายมินเนี่ยน
ทุกคนคะมองจะเริ่มทำการติดลายมินเนี่ยนมองจะติดมุมนี้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันโดนเคส มันโดนไอเคสกัดเยอะ
เราต้องใช้กรรไกรมินเนี่ยนนี่เป็นลายของเจโบเลยนะเนี่ย
เราจะติดมุมก่อนเลยนะคะ เราจะเลือกมุมเป็นสีฟ้า แกะออกมาแล้วนะ มองว่าต้องตัด ว้าย ติดเข้ากับหนังวะมันต้องตัดให้มันได้มุมเปิ้ลของตัดมุมหรอกเปิ้ลของว่าตัดซื่อไปเลย ตรงนี้ก็ตัดแบบนี้ไป
อะไรกันครับเนี่ยน่ารักจริงๆเลย
แปะเลยนะครับ แล้วมองก็ยังมีอีกนะคะทุกคน ตรงที่มองคิดว่ามันน่าจะสึกหรอครั้งต่อไปที่มองไปดูก็คือตรงนี้ตรงปุ่มกดปิดเปิด เพราะว่ามันต้องใช้แรงกดเยอะมากจริงๆ เขาไม่ได้จกตานะคะรีวิวมองบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องจริง เพราะฉะนั้นมองจะเอาสีขาวบันแน่ๆอันเนี้ยเกะกะ รับรองหมดปัญหาเคสเป็นรอยนะคะสำหรับ GoPro ให้มัน action แบบมีศิลปะ น่ารักอ่ะ <laughs> GoPro นี่คือ GoPro ของฉันนะคะ ตรงไหนจะมีรอยอีกบอกมา ตรงไหนที่มันเป็นรูไม้นะคะ เราก็ไม่ต้องไปปิดนะ ปิดเฉพาะที่แบบมันจะเป็นรอยนะ ในอนาคตเนี้ย เวลาเราใส่เคสมันก็ปิดอยู่ละ มันก็ไม่เห็นหรอกไอ้พวกนี้ ตอนนี้มงติดฟิล์มกระจกอะไรให้ GoPro เรียบร้อยแล้วด้วยนะ สั่งมา
ใส่ได้ง่ายนิด เดียว เห็นไหม
นี่ใส่ได้ดูเดี๋ยวจะใส่ลงไปแน่ๆเลยนะนี่ใส่ได้ ก็เป็นไอเดียสำหรับคนที่ใช้ GoPro Hero 7 Black นะคะว่าใครจะเอาไปแบบอะไรยังไงดีๆนะเดี๋ยวก่อนนะนี่นะคะเวลาถอดออกเนี่ยเห็นไหมพอมันมีเคสมันก็ถอดมันมีสติกเกอร์มันก็ถอดออกง่ายแต่ว่าเนี่ยจากที่แบบเรียบๆมันก็เหมือนกับกินหนังไปนะถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่แบบเนี้ยมันก็จะกินหนังไปมันจะเป็นรอยทุกคนเราจะใช้มันได้ไม่นานแต่ว่ามองจะไม่เล่นแล้วไงวันนี้มองจะเลิกเล่นเพียงเท่านี้มองก็จะเอาแบตออกสำหรับใครที่ใช้ GoPro นะคะไม่ใช้ก็เอาแบตออกนะจ๊ะ แล้วก็เมมมองจะไปตัดต่อคลิปมองก็เอาออกนี่จ้า GoPro นะคะก็น่ารักฟุ้งฟิ้งถ้าใครชอบไอเดียแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะหาอุปกรณ์มาใส่ GoPro เพื่อยืดระยะเวลาในการใช้งานหรือว่ารูปลักษณะของมันก็เป็นห่วงมันถึงว่ามันจะไม่มีราคาแพงอะไรมากมายนะคะแต่เราก็ต้องรักษามันไว้ดีๆนะคะบ๊ายบายค่ะ